ครับมานี่มาพ้อกันนะครับ มารีวิวเครื่องปลูกอ้อยนะครับร่องคู่ จุมพลนะครับ ใส่รถใหญ่นะครับ ใส่รถไถใหญ่ ครับสภาพประมาณนี้นะครับ ร่องคู่ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นจุมพลร่องคู่นะครับ อ่าราคา สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ สามหมื่นห้าพันบาทนี่ส่งฟรีให้ร้อยโลเด้อครับเด้อ นี่ครับสภาพประมาณนี้เลย นะครับ นะครับ ก็โอเคครับผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามนะครับ เบอร์เดิม ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับ อยู่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ